สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บภาคใต้นะครับของดีหายากราชาแห่งหอยนะครับนั่นก็คือ หอยแครง จักรพรรดินะครับพี่น้องหอยแครงจักรพรรดิบ่แม่นหอยคางเด้อพี่น้องเด้อต่างกันนะครับอยู่ภาคใต้เป็นของดีหายากเลยนะครับนี่ 3-4 ตัวโลนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเพจซื้อขายอาหารทะเลนะครับผมเนาะผู้ใดสนใจก็สั่งได้รอบแรกก็พี่น้องก็สนใจถามมาหลายอยู่นะครับพี่น้องมามื้อนี้กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมแซ่บๆเฮาคือเก่าพุ่นน่ะ ซีฟู้ดก็คักขนาดเด้พี่น้องโอ้อยากเอาให้เบิ่งพุ่นนะครับ ใหญ่มากๆแต่ว่ารอบนี้ก็บ่ถือว่าใหญ่บ่ถือว่าใหญ่คักคือรอบนั้นที่กินนะครับ
ตัวอันน้ำหนามบ่เอามาโซ่
อันใดโออันน้ำเดี๋ยวจังจะกินเพราะว่ามันหลายอยู่ก็เลยบ่ทันลวก
บ่แม่นว่าตากินเอามาโซ่กล่องท่าน
นี่
หน่วยยังสั่นแนวยังสั่นเคยเห็นเคยโซ่ว่าสั่น คนอีสานบ่เคยเห็นเลยหอย แนว นอกจากบ่เคยไปอยู่ภาคใต้ลงทะเลผมบ่เคยเห็น <laughs> แต่พอตาไปอยู่เป็น3 ปีก็บ่เห็นเลย เห็นแต่ทะเลแล้วบ่เห็น
กรุบๆดีดี
หอยนะ ทะเลกับปู ของมาให้เทศ
ตายำบ่ได้พี่น้อง สดน้ำนะ รอบที่สองที่ผมสั่ง นะครับ แซ่บ รอบนี้ครับ เอาใส่นี่ แคะ ใส่ผักกาดขาวครับ แล้วก็ใส่ซีฟู้ดลงไป บอกเลยว่าอร่อย
พูดแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ โอเค
บรรยากาศดีดี ฝนตกแล้วไหม
โอ้ เขาสิย่างไปคนเดียวเวลาเขา จะไปรถเขา
ยากกันอีกแล้ว แพนด้านี่โตการเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ สะอ่อนซ่อนทางเนาะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย อันนี้บ่ปานใดครับ เพิ่นบอกว่าหายากยากเด้นี่ตา
มัน
บ่ได้
ก็สิไปอยู่ซุ่มน้อยๆ
มันเป็นหอยแครง จักจั่งใด เพิ่นว่าหายาก ได้รับการรับรองจากกรมประมงพร้อมเด้นี่ เป็นราชาแห่งหอยเลยนี่
หอยแครงหอยมัน
เพราะว่ามันนั่นใหญ่หั้นนะ
เกาะไม้เอาไม้ไปปักมันเกาะ หอยมัน อยู่น้ำดินทรายเนาะหอยแครง อยู่มือหน่อย อยู่น้ำหาดทราย ที่บ้านเฮาหาบักหอยอันนี้ละ หาหอยเล็บมาน้ำพะเนียงอยู่น้ำหาดทราย ต้นหอยแครง
ต้องแคะออกก่อน จั่งสิใส่ ซีฟู้ด แซ่บแฮง ซีฟู้ดนี่ปั่นเอา
โฆษณาขายอยู่ในโทรทัศน์นี่คือ สามอัน พัน
อิหยัง
900แนวปั่น แนวปั่นเนื้อนี่นะปั่นเนื้อปั่น พริกปั่นหยังได้เบิดแนวจะมัน สามอัน สามอันพัน พันว่า990สามอัน 990 คืออันละ300กว่าบาท ใบพัดสองสั้นเนาะมันหมุนมัน เอามา
หาลางคนว่า
ครอบครัวอยู่
หาลางคนว่ากินสามตัวก็อิ่มได้นี่ตา
อิ่มแล้ว
คือตากิน
ตากินตาก็กินสามที่สองโมงเท่านั้น
สองสามตัวเนี่ย
คือยำได้เลย ปันไปแล้วก็นิ่มๆก็คือมาโลดนะ ไม่มีเขียวเลย
บ่หยาบเด้อพี่น้องเด้อ
บ่หยาบคอยอยู่
มันเป็นกรุบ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  ตัวอันซ้อนนะมึงเนี่ย ตัวใหญ่ข้างใหญ่แน่เว้ย กินเสร็จ ไปหาซื้อผักพี่น้อง หายากยาก บ่อยากไป ตลาด ก็ ต้องได้ไปคือเก่า นะครับหาซื้อผักคือเก่าล่ะพี่น้อง ระวังเจ้าของเอาจังว่าฟ้าวไปแต่เว็นครับคนบ่ทันได้หลายบ่ทันได้มีคนซ้ำล่ะ
ฟังข่าว <coughs> นาหลวง บ่มีข่าว
บ่มี
ปลอดภัยอยู่ นาวังก็ มีเทื่อเดียวก็แล้วไปแล้ว มันอยู่บริเวณของเมืองหนองบัว ที่บุญเรื่อง กับคูหา100กว่าคน
ตอนนี้โรงเรียนผมนะครับพี่น้อง ปิดโรงเรียน2 อาทิตย์ละ จัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์ ให้เด็กน้อยเฮ็ดใบงาน วันจันทร์ ผมก็แจก ใบงานนะครับให้ครู ครูก็สิแจกใบงานวันจันทร์นะครับ แล้วก็เอามาส่ง จันทร์หน้าตอนเปิดเทอมจั่งซี้นะครับมื้อเปิดเรียน ผู้ปกครองจั่งบ่ได้มาส่งดู๋นะครับ
อีเกียวกูก็ไปสวย ไปรอบสวยอีเกียว รอบเช้าอีปานิ่นกูมา
หือ
เด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อยป.3ก็เรียนสองรอบคือกัน
อืม แบ่งกัน
แบ่งกันเรียน เป็นสองรอบคือกัน
เช้าบ่าย
เออ อีเกียวไปรอบบ่ายแล้ว <laughs> อีแปมรอบเช้าอีปานิ่นก็รอบเช้า ปานิ่นอนุบาลสองอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเนาะสามเนาะ
แซ่บแรงพี่น้อง
ปีหน้าจะเข้าป.1ตัว
สุดยอด
เกาหลีเขาติดพันกว่าคนเขาก็ล็อกบ้านเขาแล้วตัดโตแต่ฟาดไป9,000กว่าเช้าเฮ้ย ตายเจ็ดปลายไป แล้วเขาติด70
โรคผีบ้า
เกาหลีไต้หวันเขาบ่ตายหลายโอ้เขาบ่ติดหลายติดพันกว่าคนเขา
เป็นตาซังเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ล็อกแล้วล็อกประเทศเขาแล้ว ของโต
น่าเห็นใจ พี่น้องผู้ ค้าขาย ผู้ทำมาหากิน
มันเดือดร้อนมันพวกค้าพวกขาย
หาเช้ากินค่ำ นะครับ
เออนี่มาว่าหันคือเบิ่งมึงไปสิมึงแล่นไปฝุ่นตัว ได้ยินเสียงฮ้องฟ้าวแล่นไปไปตำโต๊ะหงายปังงางลง ไปเก็บขึ้นให้ หาโอ้
แน่น่ะ
ตำซะเนาะ
ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย หลายคนว่าอยากเห็นหน้าแพนด้าว่าซั่น
บ่ยืนเพราะเห็น
อยากเห็นญ้อนว่าหยังติ ญ้อนว่า คลิปใดคลิปใดเราก็ได้ด่าแต่มันนะ มันเป็นตาซังอันมันกวน ข้าวเหนียวเขาบ่ค่อยอิหยังดอกครับ ข้าวเหนียวนี่นิสัยดี
มันกวนสุกลุกลุกล้นมันกวน ดื้อมึนกินดอก มันโดดอยากมานั่งใกล้เฮาสิล่ะ
ออกจากท้องแม่เดียวกันเดะครับ ก็สิคือคนล่ะผู้หนึ่งดีผู้หนึ่งบ่ดีเนาะ แพนด้ามาพี้เร็ว <laughs> ยามเรายกแนวกินมานี่ดังเพิ่นนี่สิ ดมนะ
ลงไป
ยามเรากลับมาฮอด อั่นแต่ละเที่ยนี่พี่น้องวันศุกร์นี่ โดด ใส่เราแล้วก็เลียเรา แล้วก็ร้อง อาจสิเป็นแบบว่าดีใจแล้วก็ถามเราเนาะ
นั่นแหละมันก็แน่นะ อืม
เราเลี้ยงเราก็รักแหมพี่น้อง คันเอาเพิ่นเอาเขามาเลี้ยงล่ะเราก็ต้องเลี้ยงให้ดีดีบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
เราไปตัดผมมาเมื่อวานมันก็คือกัน เราไปตัดผมคือเจมันตรงลงรถพอท่านแล้วมันเอาก่อน กอดส้มดมอยู่หั่น แกงหาง แกงเอวนะ
ปีผมบวช พ่อพาขับ รถอีแต๋นไปวัด เพิ่นเห็นเพิ่นดีใจว่าซั้นมันสิ จำกลิ่นเดะเนาะตาเนาะ
จำกิน กินแบบมันดมเดี๋ยวมันดม เอามาแต่ใส่มันจะดมน้ำ
เพราะว่า
ตีนซะก่อน
ขนาดโกนหัวนะ
ดมมันกิน
ได้กลิ่นแล้วดีใจว่าซั้น เทิงเพิ่นดีใจเพิ่นบ่เคยนั่งรถออกไปจั่งซั้นจักเที่ย เพิ่นดีใจเพิ่นตื่นเต้น
ว่านผมว่นขึ้นรถ มันพะลุงพะลุงกระจอกขึ้น พอรถกลับไปมันสี่ล้อมันเนาะ ส่วนนี้เป็นกระบอกขัด ถอยหน้าถอยหลังอยู่เทิงกันเทิงของมันเลย